สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ARDA Talk นะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ก็คืออาหารส่วนเกินต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็ยังอยู่กับอาจารย์ปัทมาพรเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์เล่าต่อจากครั้งที่แล้วอะค่ะ ว่าอาหารส่วนเกินของเราค่ะ อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อาจจะกลับไปที่เรื่องของสถานการณ์อาหารส่วนเกินในปัจจุบันเนาะคะอย่างอย่างอย่างครั้งที่แล้วที่เล่าไว้ว่าจริงๆขยะอาหารเราอ่ะมีอยู่ประมาณสิบล้านตันต่อปีแล้วก็เป็นอาหารส่วนเกินอยู่ประมาณสี่ล้านตันซึ่งการบริหารจัดการตัวนั้นนะคะเวลาเราบอกว่าเราอยากจะจัดการก่อนที่จะเขาจะกลายเป็นขยะอาหารเนี่ยก็คือเราจัดการได้เพียงแค่
ค่ะ
สองพัน ตันต่อปีโดยเฉลี่ย ทีเนี้ย ถามว่าอะไรที่เหลือไปไหน <laughs> ที่เหลือค่ะผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังใช้วิธีการในการทำลาย เนื่องจากว่ามันก็จะมีเหมือนกับ กฎระเบียบข้อบังคับบางอย่างเช่นอาหารที่มีแวตอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะต้องมีการตัดจ่ายและทำลายแล้วก็มีหลักฐานในการทำลาย เพื่อที่จะจัดการในเรื่องของเรื่องของภาษี ทีนี้ พอปัจจุบันมันจัดการได้ประมาณนี้เราก็เลยบอกว่าเป็นที่มาของโครงการเราที่เราอยากจะจัดตั้งเรื่องของโครงการธนาคารอาหารแล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของการจัดการตัวของอาหารส่วนเกินแล้วก็ส่งต่อให้กับกลุ่มเปราะบางหรือว่าผู้มีรายได้น้อยในชุมชนนะคะโดยสร้างระบบบริหารจัดการโดยใช้วิทยาศาสตร์และก็นวัตกรรมเนี่ยเข้าไปช่วยจริงๆพี่อยากเล่าเรื่องของเครื่องมือวิทยาศาสตร์และและก็นวัตกรรมของเรานิดนึงเนาะ
ได้ได้เลยค่ะ ได้
ก็คือว่าเครื่องมือที่ใช้อะค่ะหลักๆอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยอาหารซึ่งเรา ได้รับความร่วมมือจากศูนย์ไบโอเทคภายใต้สวทชเนี่ยค่ะในการดูแลเรื่องของการวิเคราะห์ทดสอบตัวของอาหารที่เราอย่างเช่นสมมติเราไปรับมาอาหารบางประเภทเนี่ยเรามีความสงสัยว่า เราจะจะจะเก็บได้นานแค่ไหนเก็บในลักษณะใด condition ไหนอย่างเงี้ยค่ะ ศูนย์ไบโอเทคเนี่ยเขาก็จะมีนักวิจัยที่ทำงานเรื่องนี้เรื่อง Food Safety เขาก็จะเอาเข้าแลบไปศึกษาแล้วก็สุดท้ายค่ะเขียนออกมาเป็นแนวปฏิบัติด้านอาหารปลอดภัยสำหรับอาหารบริจาคซึ่งอันนี้ค่ะมีการประกาศโดยทางคณะอนุกรรมการด้านการจัดการขยะอาหารซึ่งมีกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเป็นเลขาหลักซึ่งประกาศออกมาและมีตราครุฑเรียบร้อยเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะมีการประกาศใช้ทั่วประเทศแล้วนะคะ ซึ่งคนที่เข้ามาช่วยเราดูแลในส่วนนี้ในการบอกว่าเออสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันถูกต้องไหมมีการจัดตั้งคณะทำงานซึ่งในนั้นเนี่ยประกอบไปด้วยกรมอนามัยแล้วก็อย.กรมควบคุมมลพิษแล้วก็มูลนิธิ เอส โอ เอส นะคะที่มาช่วยกันทำให้ตัวประกาศตัวนี้มีเป็นเล่มออกมาจริงจังเลยนะคะแล้วก็มีการประกาศใช้แล้วในเครื่องมือตัวที่สองเนี่ยจะเป็นส่วนของ Digital Platform ซึ่งโดยศูนย์ เน็กเทค ภายใต้สวทชเช่นเดียวกัน ซึ่งสมัยนี้เนาะยุค เอ ไอ ใดๆก็คือต้องใช้ เอ ไอ มาเป็นตัวช่วยแต่ถามว่า เอ ไอ มาเป็นตัวช่วยตรงนี้ก็คือช่วยทำอะไรช่วยตั้งแต่เรื่องของการแนะนำเส้นทางในการเข้ารับอาหารซึ่งเส้นทางเนี่ยไม่ควรที่จะ เปลืองน้ำมันเอาตรงก็คือใช้งบน้อยสุดเนาะในการเข้ารับอาหารรวมทั้งเรื่องของการจับคู่ผู้ให้ผู้รับมีความต้องการตรงจุดไหนอะไรยังไง
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยค่ะใช้เป็นฐานข้อมูลกลางในการบันทึกข้อมูลซึ่งมันจะเชื่อมไปหาเครื่องมือตัวที่สามก็คือว่าเรื่องของคาร์บอนเรื่องของ climate change มันเรื่องที่ ทั่วโลกให้ความสนใจเนาะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จะกระทบเรื่องของธุรกิจด้านอาหารของประเทศไทยซึ่งอันนี้ค่ะเครื่องมือตัวที่สามเนี่ยเป็นเครื่องมือที่พัฒนาขึ้นเนี่ยมันช่วยแน่ๆกับผู้ประกอบการก็คือเรื่องของมาตรการทางด้านคาร์บอนเครดิตซึ่งถามว่าการที่เราจะได้มาซึ่งคาร์บอนเครดิตเราก็ต้องได้ตัวของ methodology หรือวิธีการคำนวณซึ่งจะต้องส่งให้ทางอบกเนี่ยพิจารณาแล้วก็เอาเข้าคณะกรรมการต่างๆและประกาศใช้ออกมาเมื่อประกาศใช้ออกมาเสร็จอะค่ะมันจำเป็นที่จะต้องมีการบันทึกข้อมูลเหล่านี้ลงไปว่าบริษัทกอไก่เป็นผู้บริจาคอาหารบริจาคไปแล้วจำนวนเท่านี้ตันในเดือนนี้แล้วก็สามารถใช้วิธีการคำนวณของอบกเนี่ยค่ะในการประเมินแล้วก็คำนวณออกมาเป็นตัวของคาร์บอนที่ลดลงจากการที่เขาทำกิจกรรมนี้อันนี้ก็คือตัวของ เครื่องมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทางสวทชค่ะพัฒนาเพื่อที่จะสนับสนุนส่วนนี้ขึ้นมาค่ะ
ถ้าสมมติว่ามีคนสนใจที่จะจะแบ่งปันอาหารเนี่ยจะเข้ามาร่วมได้ยังไงบ้างคะ
อ่ะค่ะอันนี้เราตั้งชื่อว่าตัวธนาคารอาหารนะคะเราจะไม่ได้จะมีคำว่าส่วนเกินอยู่ข้างหลังเพราะว่ามันอาจจะทำให้คนอาจจะมี mislead เข้าใจผิดได้อ่ะซึ่งตัวธนาคารอาหารคำว่า
เข้าใจผิด
food bank เนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้กันเป็นคำสากลทั่วโลกเนาะและที่มาของอาหารเนี่ยก็คือว่าได้มาส่วนใหญ่เนี่ย food bank ก็มาจากการบริจาค แล้วก็เราใช้วิธีการบริจาคเนี่ยปกติเราจะเห็น ซี เอส อาร์ ปกติก็คือเป็นอาหารที่เข้ามาเป็นอาหารปกติเนาะที่เขาขาวางขายกันอยู่มีคนไปซื้อมาเอาน้องแพรอยากทำบุญสมมติวันเกิดอย่างเงี้ยก็ซื้อมาแล้วก็เอามาส่งต่ออันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าหลักการธนาคารอาหารที่ทีมวิจัยพยายามพัฒนาอยู่ก็คือไปดึงเอาส่วนที่มันเป็นส่วนเกิน มาใช้อย่างที่บอกอะว่าเราก็ไม่อยากให้มันสูญเสียทรัพยากรส่วนนี้ไปนะเพราะฉะนั้นแหล่งที่มาของอาหารภายใต้คอนเซปต์ของธนาคารอาหารที่เราตั้งเนี่ยมันจะเป็นตัวของอาหารส่วนเกินที่ผู้ประกอบการร้านอาหารห้างสรรพสินค้าผู้ผลิตเนี่ยเป็นผู้บริจาคเข้ามา โดยไม่ต้องไปตัดจากอาหารปกติที่เขาจำหน่ายอยู่นะคะก็คือจากส่วนที่เป็นส่วนเกินนี่แหละแล้วส่งให้กับธนาคารอาหารแล้วเข้าระบบทีนี้ถ้าเกิดมีผู้ประกอบการท่านใดสนใจนะคะที่จะเข้าร่วม กับตัวของธนาคารอาหารนะคะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่ทั้งที่สวทชหรือว่ามูลนิธิ เอส โอ เอส นะคะเรามี ตัวของ ไลน์ โอ เอ ด้วยนะคะลอง search Thailand Food Bank นะคะหรือว่าจะเป็นตัวของ Facebook Page นะคะแล้วก็มี website นะคะ website เนี่ยก็คือลอง search Thailand Food Bank มันจะอยู่บน website ของ NSTDA ก็คลิกเข้าไปดูได้จะมีช่องทางนะคะในการติดต่อเลยว่าถ้าท่านเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่มีความสนใจที่จะบริจาคอาหารส่วนเกินที่ท่านมีหรือท่านมีความสงสัยว่าเอ๊ะของที่มีเนี่ยบริจาคได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะส่งคำถามหรือว่าอะไรเหล่านี้เข้ามาได้รวมทั้งกรณีที่สมมติ ท่านอาจจะไม่ได้ผู้ประกอบการด้านอาหารแต่ท่านมีความตั้งใจที่จะช่วยธนาคารอาหารนะคะก็อาจจะเป็นส่วนอื่นๆก็ได้นะคะอย่างเช่นผู้ประกอบการที่เป็นผู้ผลิตแพคเกจจิ้งหรือว่ากล่องบรรจุภัณฑ์สำหรับอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีความต้องการของพวกนี้เยอะมากๆนะคะเพราะว่าเวลาเราเข้ารับอาหารจากอย่างโรงแรมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจำเป็นที่ต้องใส่เป็นเหมือนกล่องทัพเปอร์แวร์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็สามารถรับบริจาคของพวกนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ
แล้วถ้าเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปอะอย่างหนูอย่างเงี้ยค่ะสนใจอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เหมือนกัน
ติดต่อได้ค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ประกอบการอย่างเดียวถ้าเกิดเป็นบุคคลทั่วไปแล้วมีความตั้งใจอยากจะบริจาคของพวกนี้ค่ะก็สามารถจะทำทำได้เหมือนกันนะคะหรือจริงๆแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีอาหารในมือหรอกไม่ได้มีอาหารส่วนเกินอะไรในมือแต่ว่าเรารู้ว่ามีคนที่เขาเดือดร้อนสมมติเราไปเห็นชุมชนหรือว่า บางคนนะคะที่เขารู้แหละว่าเขาต้องการอาหารแต่เขาไม่รู้ว่ามีโครงการนี้อยู่ก็อยากให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงอะค่ะบอกเขาไปว่าถ้าเขามีความเดือดร้อนและมีความต้องการอาหารเนี่ยก็มีโครงการเรื่องของธนาคารอาหารอยู่ก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลหรือว่าส่งต่อข้อมูลอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะให้กับเขาแล้วก็ประสานกลับเข้ามาได้ หรือว่าบางกรณีอะค่ะอย่างเช่นคนที่เขาเป็นกลุ่มเปราะบางจริงๆเขาอาจจะเข้าไม่ถึงสื่อเหล่านี้สามารถส่งต่อให้กับหัวหน้าชุมชนของเขาได้นะคะหัวหน้าชุมชนหรือว่าจะเป็นอาสาสมัครอสมอพมในพื้นที่อะค่ะสามารถติดต่อประสานงานเข้ามาที่ตัวของธนาคารอาหารได้ค่ะเราก็จะพยายามเชื่อมโยงท่านกับ แหล่งเขาเรียกแหล่งอาหารก็คือตัวธนาคารอาหารที่อยู่ในพื้นที่ของท่านให้ได้มากที่สุดเพราะว่าตอนนี้การขยายผลของเราไม่ได้มีแค่สี่จังหวัดของ Multi เอส โอ เอส อีกแล้วนะคะก่อนหน้านี้มีภูเก็ตเชียงใหม่หัวหินกรุงเทพ เรามีการขยายเพิ่มขึ้นอีกแปดจังหวัดนะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทางสวกนะคะในการขยายผลตอนนี้ทำไปแล้วในปีหกแปดก็เดี๋ยวเล่าชื่อจังหวัดให้ฟังนะเผื่อว่ามีใครสนใจก็จะมีตัวของปทุมธานีนะคะนนทบุรีนครสวรรค์ทางฝั่งภาคเหนือจะมีลำพูนลำปางนะคะแล้วก็ทางใต้จะมีพังงากับ พังงากับสุราษฎร์ธานีแล้วก็มีเพิ่มเติมมาก็คือขอนแก่นล่าสุดที่เราเพิ่งไป ลงพื้นที่มานะคะ
ก็คือใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงกับแหล่งนี้ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาเลยไหมค่ะพี่กบค่ะเออโครงการเนี้ยค่ะสร้างผลกระทบเชิงบวกอะไรให้กับเราบ้างคะ
ผลกระทบเชิงบวกอันนี้ต้องมองว่ามันมุมไหนเนาะถ้าเกิดว่าล่าสุดที่ทำกับสวกไปก็คือเหมือนมีการประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคมเนาะแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมมันมันมีทุกมีทุกมิติเลยค่ะก็คือถ้าผลกระทบในทางเศรษฐกิจเนี่ยแน่นอนว่ามันช่วยประชาชนเนาะในการลดภาระค่าอาหารที่ทำให้เขาอ่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ลดภาระของภาครัฐที่ภาครัฐหลายๆหลายๆส่วนนะคะอย่างสมมติอย่างพมอย่างเงี้ยก็จำเป็นที่ต้องไปซื้ออาหารบางส่วนไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางหรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่เขาดูแลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นส่วนเนี้ยก็คือช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารเหล่านี้ด้วยอันนี้คือทางตรงเห็นชัดสุดกับอีกจุดหนึ่งก็คือ ตัวของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต้องจัดการเรื่องของขยะอาหารก็ลดภาระในการจัดการเรื่องขยะอาหารลงนี้ไปเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายทุกจุดเนาะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัวของผู้ประกอบการเองที่หลายๆครั้งเนี่ยในการทำลายอาหารที่หมดอายุลงไปอะค่ะเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้อันนี้ในมุมของเศรษฐกิจในมุมของเงินเนาะแล้วก็ในมุมของสังคมเนี่ยชัดเจนสุดๆเนาะก็คือว่าเราช่วย ยกระดับคุณภาพชีวิตเขาได้ด้วยโครงการนี้แล้วก็ทำให้เขามีรอยยิ้มมากขึ้นอิ่มท้องมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็คือด้านสิ่งแวดล้อมค่ะที่เราช่วยลดปริมาณขยะอาหารลงแน่นอนลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตัวร้ายก็คือมีเทนลงไปจากการที่เราเอาอาหารเหล่านี้ไปส่งต่อให้คนรับประทานแทนที่จะถูกไปฝังกลบแล้วก็ปล่อยตัวของก๊าซเรือนกระจกออกมาค่ะ
ค่ะแล้วพี่กบคิดว่าในอนาคตข้างหน้าค่ะห้าปีสิบปีอะค่ะอืมจะเป็นยังไงต่อไปอะค่ะ
ห้าปีสิบปีเป็นยังไงคือพี่มองที่เป้าหมายโครงการที่เราวางไว้อะค่ะก็คืออย่างน้อยภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอะค่ะเราจะมีตัวของการขยายผลการบริหารจัดการอาหารส่วนเกินหรือว่าตัวของฟู้ดแบงค์เนี่ยอย่างน้อย สามสิบ จังหวัดในทุกๆภูมิภาคของประเทศนะคะที่เราจะสามารถจัดตั้งให้ชุมชนหรือว่าตัวของพื้นที่ท้องถิ่นเนี่ยพึ่งพาตนเองได้สามารถบริหารจัดการอาหารส่วนเกินแล้วก็นำไปส่งต่อให้กับชุมชนของตัวเองได้ในพื้นที่นั้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่างานวิจัยอะค่ะมันสามารถไปช่วยสังคมได้จริงๆสามารถขับเคลื่อนสังคมได้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่กบมากเลยนะคะที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแล้วก็ความรู้แล้วก็เปลี่ยนความคิดอาหารส่วนเกินของพวกเราด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามชมรายการ ARDA Talk นะคะทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงตรงนะคะยังมีนวัตกรรมการเกษตรอีกเยอะแยะมากมายให้ติดตามนะคะทางช่องทางของเรานะคะก็คือเพจ Facebook สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรหรือ ARDA นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ